ຊອມເບິ່ງສອงคนนี่ เอา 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 เฮ็ดหยังล่ะ ฮะ เฮ็ดหยัง เดี๋ยว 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 นั่น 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 เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ขึ้นต้นไม้เองแล้ว
ว้าย มีแนวเล่นติ หาอีหยังเนี่ย โอ้ ป้า โต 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 อะไรวะ โอ้ หนึ่งตัว
สองตัว
สองตัวปะวะ เอา ยากจะขึ้นได้ปะ เอา ป้า สองตัวแล้วนะ
สามตัว
มันบินตัวนั้นไปแล้วอะฮะ ป้า ยักษ์ขึ้นจังไดล่ะ เอา สามตัว เอาให้มันได้เด้อ
เบิ่งว่าซั่น อันนี้ก็สิขึ้นให้เบิ่งว่าซั่น
เอาดีๆ เด้อเนี่ย
สูงแฮง
ขึ้นจังไดล่ะ ในท่าเบิ่งเด้อ อันคนสิปีนต้นไม้ขึ้นน่ะ ขึ้นได้อยู่หวา แน่ใจ ยังมันบินหนีเด้อ เอาไปใส่แล้ว เอาคือบ่เห็นแล้วเธอ เอา ยักษ์มันบินไปใส่แล้ว เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ ไม่ใช่มันหล่นข้างล่างเหรอ มันตกข้างล่างติ คือบ่เห็นแล้ว โอ้ย ตกใจ ไปใส่ปะ ไม่ยากมันบินตกข้างล่างแล้ว อีหลี หาข้างล่างได้ไหม อยู่ข้างล่างมันตกแล้ว เพราะเมื่อกี้มันอยู่เทิงอยู่
ตกบ่
ลุ้นกัน ได้ปะเนี่ย
ได้อยู่
ได้หลายปะ ใช่
บ่หลาย
ให้จักตัว เอา มันคือเกาะมือสิแล้วปะเนี่ย สี่ตัวเหรอ บ่เจ็บอ่ะ เบิ่งออกบ่ได้ตัวผู้ตัวเมีย เบิ่งออกบ่
เบิ่งออกจ้ะ
ตัวเมียเป็นจังได ฮะ
ตัวเมีย ตัวน้อยๆ ตัวเมีย
โอ้ โอ้ โอ้ย บ่เจ็บอ่ะ
เออ เออ เออ
อ๋อ เอาละปะเนี่ย แส อันนี้ตัวผู้ มันบ่ ตัวผู้มีงวงยาว
ๆ มันมีงวง
ตัวเมียบ่มี
บ่มี
ใช่ โอ้ย ได้จักตัวเนี่ย สี่ตัว โอ้ ตัวเมียตัวเดียวตัวเนี่ย ที่เหลือตัวผู้หมด นี่
ปิดไว้ ปิดไว้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใส่ออก
หาอีกว่าแปดตัว เบิ่งแม่แซว เอามาเฮ็ดหยังเนี่ย ยาวปะเนี่ย
ต่อยแมงคามตัวสูงตายแมงไง
เอา <laughs> แม่นบ่ สูงปานนั้น ย่างไปฮอดบ่แม่นบินหนีแล้วบ่ เอาลองเบิ่งเด้อ เบิ่งเพิ่นสิต่อยท่าใด เบิ่งอันแม่สาวกับคน ที่มันบ่เข้ากันโพดเว้ย หนักบ่
หนักนะ
เด้ เออ หนักก็เป็นเนาะ อ่ะ เบิ่งเด้อคนต่อย เธอไปช่วยมันเด้ ให้ต้นมัน อยู่ไสแล้วบัดนี้ เอามาซอยมันเด้
นัก
มาเถอะเอามา มันบินหนีแล้วทีเธอ
เย่
ยังอยู่จิ เออไป เอาเด้อสองคนเอาให้ได้เด้อ ปัดแห้งๆเด้อ เอาไปขินขี้ไว้ยักเหยียบไว้
โอ้ย
ไป
ไปเหยียบไปไว้
เออเหยียบไว้
เหยียบไว้เด้อ
คาบขาไว้จ้ะ ย่านอีกย่านเขายกหนีวะ เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งได้อยู่เทิงสองตัวนะ อ้าเอาลงมาให้ได้เลย โอ้ยอย่าเพิ่งไปถึงเถอะมันจะบินก่อน
เดี๋ยวตั้งก่อน
มา โอ้เธอดึงมาก่อน
เอาไม่เอาจ้ะ
เบาๆนี่ตกแล้วนี่เร็วๆไปเอาไปเอานี่ตกตัวนึงแล้ว นี่นี่นี่อีกตัวนึงอีกตัวนึง
จับไว้
นี่อีกตัวนึงอยู่เทิง นี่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 อยู่หันดิเห็นว่าดำๆนะ นี่ตกมาแล้วอ้าวบินไปนู่นแล้วอ่ะนู่นไปนู่นแล้วอ่ะเฮ้ยยักษ์มันจะไปไหนอ่ะ ไป ไปนู่นละ นะไปหาอยู่นู่น ไหนตัวใหญ่ไหม
ไปไพ่
อันนี้ตัวเมียหรือตัวผู้ใส่เบิ้งเนาะ
ตัวเมีย
กำลังผสมพันธุ์
เออนี่ตัวแม่ เอ้ยเกาะแน่นแท้เนาะบัดนี้
เออเออเออ
อ๋อเจ็บก็เป็นวะ โอ้ยตัวแม่ ผสมพันธุ์จะมากินนี่ เห็นอันนี้กินได้ก็เธอ
บัว
ฮะ เอ้าเห็นท้าวสายัณห์กินอยู่เนาะ นี่ไหม เห็นปะไข่หำนี่ นี่นี่ตัวเนี้ยคุบเอาเลย นี่
ได้วะ
คุบอะไรนี่ไง นี่เห็นไหมมันเดินอยู่นั่นน่ะ คุบเอาเลย เออ
เบบี้
ได้แล้วหนึ่งตัว
โอเค
หาอีกเดี๋ยวมัน
กำลังเป็นบ่าว
กำลังเป็นบ้า เอาหาอีก มันจะไต่อยู่ข้างล่างแล้วมันอยู่ข้างล่างมันไต่ตามนั่นอ่ะ เพราะมันห้อนมันลงดินเลย มันบอก FC เราจะหาอีกกัน แล้วมันลงดิน เพราะมันห้อน มันจะลงดิน มันบจ่าขึ้นต้นไม้ขึ้นไม่ได้ น่ากลัวมากอยากนั้นมาเถอะเนาะบัดเนี่ย
ได้แล้วหนึ่งตัว
เอามาใส่แล้ว
มา
เอากระปุกมา
บอกกำลังเป็นนม
โอ้ย
บ่คือเจ้า
เห็นแมงบ้งเมื่อกี้ย่านเลยตกใจ หามามันอยู่มันลงดินเด้อหาเบิ่งข้างล่าง เมื่อกี้ก็เบิ่งอยู่ดินเอา เพราะมันฮ้อนมันลงดินหมดแล้ว
เอ้ยคือบอกมาว่า
โอ้ย ว่าปานผู้สาวเนาะ มึงอย่าอายมึงจะว่า มึงหลียังไง มันสมมติมันจะลงไปข้างล่างหมดเลยนะ เห็นบ่ผู้สาวโอ้ยบ่แม่นอัน แมงคาม แม่นบ่
ไอ้ยักษ์ลงไปหมดหาย
เออลงไปซ่องไปลงไป มันอยู่ข้างมันลงไปเก้าข้างล่างนะไป ลงไปไหม เมื่อกี้แม่ก็เห็นอยู่อันเก้ามันข้างล่าง
มันลง
นี่นี่นี่นั่นนี่นี่นะนี่บนหัวน่ะฟังพูดฟังพูดน่ะ พูดนี่ มึงเห็นอย่างงามเถอะ เห็นอย่างนะ เออเก็บมาด้วยน่าหักเดี๋ยวไว้ เอ๊ะมันเป็นยาด้วยนะเห็ดเนี่ย
เห็ดหลินจือ
เออมันเป็นยาด้วยเก็บมาเลย
เบิ่งงาม
งามเนาะอ่ะอาจจะสองดอกนะงามดิ ถอดเติบแล้วตัวนี้ เห็นไหมครามตัวเห็นแล้วก็เอาใช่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 
อุ้ย
เอา
เอาไว้เลยไม่ใหม่
ป้าอยู่สูงปานใครจะขึ้นไปได้
ไม่ต่อยเอา
ไปมันจะตกอยู่ปะ เออบ่หาไม้มาต่อยปะเนี่ยอยู่ข้างล่างบ่มีติ ป้าอยู่สูงเท่าสองตัวเทิงมาเลย FC เห็นปะจ๊ะ กล้องมันส่องไปบ่เห็นหรอกมันสูงมากเลย FC เดี๋ยวซูมลงมาให้ดูด้วยจ้ะ เห็นปะจ๊ะเทิงสองตัวเนี่ย
ซูมดู
มันกอดกันไว้อยู่เด้
มันกำลังตีกันตอนน่ะ ตัวผู้กับตัวผู้
เห็นปะจ๊ะนี่ นี่เห็นเด้อจ้านี่ อยู่ข้างบนเนี่ยซูมมาให้ดูเลยจ้ะ นี่ไงนิ่งๆอาซูมลงมาอีก สุดแล้วนี่ โอ้ยขึ้นไปเอาบ่ได้